โอ้ย เฮ้ย ไหนบอกว่าผีจะมาผีจะมา โดนกดไป5 เม็ดแล้วจะเอาเงินที่ไหนใช้หนี้วะเนี่ย
100,000
โห100,000เลยเหรอ
แค่100,000เดียวเอง ลงไป100,000อะแต่ได้กำไรเป็นล้านเลยนะ ชีวิตนี่ เปลี่ยนไปชั่วข้ามคืนเลย
เอองั้นแหละเออยิงดิยิงยิงโอ้โหไม่เข้าอุ้ย เออเฮ้ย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  โอ้ย เฮ้ย ไหนบอกว่าผีจะมาผีจะมา โดนกดไป5 เม็ด แล้วจะเอาเงินที่ไหนใช้หนี้วะเนี่ย เฮียเอาตายแน่เลยว่ะ จูน
ว่าไงบิ๊ก
เออ พอดีว่าเราจะขอยืมเงินหน่อยอ่ะ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เออ เราขับรถชนน่ะ ทางนู้นเขาเรียกค่าเสียหายอ่ะถ้าเราไม่มีเงินใช้เขานะเขาจะเอาเราเข้าคุกอ่ะ ช่วยเราหน่อยนะ
แล้ว บิ๊กต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ
20,000นะจูน
20,000โห คือ เราก็ ไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นนะบิ๊กถ้าช่วยได้อ่ะเราคงช่วยได้แค่10,000เดียวอ่ะเพราะว่าตอนนี้เราก็ มีค่าใช้จ่ายเยอะอยู่เหมือนกันอ่ะ
เออ งั้น10,000ก็10,000เดี๋ยวจูนโอนให้บิ๊กเลยนะบิ๊กรีบต้องใช้เงินน่ะต้องจ่ายเขาแล้ว
ยังไงก็ส่งเลขบัญชีมาละกัน
อืมขอบใจนะเดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้เลย เฮ้ย แล้วจะหาที่ไหนเพิ่มวะเนี่ย โอ้ย ซวยจริงๆ ตูมตาม
เฮ้ยช้าจังวะ
บิ๊ก แล้วเรามามีอะไรเปล่า
เออ พอดีว่าเราจะมาขอยืมเงินตูมตามหน่อยอ่ะ พอดีว่า แม่เราป่วยอ่ะเลยจำเป็นต้องใช้เงินอ่ะ
เราต้องใช้เท่าไหร่หรอ
50,000
50,000เลยเหรอเราไปทำอะไรเยอะแยะอ่ะ
แม่เราป่วยเป็นมะเร็งอ่ะเลยจำเป็นต้องใช้เงินด่วนแล้วก็ ต้องใช้เงินจำนวนเยอะเลยอะตูมช่วยเราหน่อยนะ
ไอตัวเราก็ไม่ค่อยมีหรอกนะ แต่ ไม่เป็นไรได้ แต่เราไม่มีเงินสดเลยนะ
ไม่เป็นไร ขอบใจมากตูมตามเดี๋ยวเราส่งเลขบัญชีให้นะ
ได้แต่สิ้นเดือนนี้ต้องคืนเลยนะเราก็เดือดร้อนเหมือนกันนะ
เราสัญญา เพราะถ้าเราได้เงินมานะเราจะรีบใช้ตูมตามเลย
โอเคยังไงส่งเลขบัญชีมาด้วยแล้วกันพอดีมีงานค้างไว้อยู่อ่ะ
โอ้ย รอดแล้วกู
แล้วนี่ มาหาฉันเนี่ยมีอะไรเหรอ
ก็มีแหละแล้วช่วงนี้ติดต่อบิ๊กได้บ้างปะ
เมื่อต้นเดือนบิ๊กก็โทรมาอยู่นะ แต่หลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย แล้วนี่ มีเรื่องอะไรกับบิ๊กเหรอ นี่อย่าบอกนะว่าเรื่องเงินน่ะ
คือเราติดต่อบิ๊กไม่ได้เลยเว้ย บล็อกเราทุกช่องทางเลยอะติดต่อไม่ได้เลย เราก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะจูน
จริงปะเนี่ย เราก็นึกว่าเราโดนคนเดียว
ฮะนี่จูนก็โดนด้วยเหรอ
ก็ใช่อะดิโดนไปตั้ง10,000ตอนแรกอะนะจะยืม20,000บอกว่าขับรถชนถ้าไม่จ่ายอะ ได้ติดคุกแน่นอน แล้วเนี่ย ยืมนายไปเท่าไหร่อะ
เราอะโดนไป50,000นะ
50,000
ก็บิ๊กอะนัดเรามาเจอแล้วก็บอกว่าแม่ไม่สบายต้องผ่าตัดด่วน แล้วบอกว่าเราเป็นที่พึ่งคนเดียวที่ช่วยมันได้ตอนเนี้ย เราก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเว้ยแก
โห ให้ยืมไปได้ไงเนี่ยตั้ง50,000
ไม่รู้ว่ะ ตอนนั้นอ่ะมันต้องช่วยไปก่อนอ่ะ
นี่แสดงว่า ตอนนั้นน่ะบิ๊กก็ต้องโกหกฉันเหมือนกัน บิ๊กนะบิ๊กไม่น่าทำเพื่อนแบบนี้เลย เฮ้ย ฉันมีแผนเด็ด สนใจปะ
แล้วแผนอะไรอ่ะ
นี่ คืออย่างนี้นะ เราอ่ะ ก็จะทำเชิงว่า เราช่วย
บิ๊ก
ว่าไงตุ้มตามเพื่อนรัก ลมอะไรหอบนายมาถึงที่นี่ล่ะ
แล้วเงินที่นายยืมเราไปอ่ะเมื่อไหร่จะใช้วะ
เฮ้ย ก็บอกแล้วไง ว่าถ้ามีเมื่อไหร่เดี๋ยวจะรีบคืนให้ แต่ว่าตอนเนี้ย ยังไม่มีว่ะ
เรารู้หมดแล้วนะเว้ยเรื่องที่นายโกหกเรื่องแม่นายอ่ะ
แล้วไง ก็บอกไปแล้วไง ว่าถ้ามีเมื่อไหร่จะคืนให้
แล้วตอนเนี้ยเราก็เดือดร้อนมากเลยนะเว้ย แม่เราก็ป่วยเหมือนกันน่ะ
ส่วนมันก็เรื่องของนายเว้ย แต่ถ้าเรามีเมื่อไหร่อ่ะ เราจะรีบคืนให้นายเลยนะ แต่ว่าตอนเนี้ย เราอ่ะไม่มีไม่หนีแล้วก็ไม่จ่ายเว้ย
เฮ้ยบิ๊ก บิ๊ก บิ๊กกลับมาคุยกันก่อนดิวะ บิ๊ก
เฮ้ย นั่นมันจูนนี่หว่า โห ไปทำอะไรมาวะเนี่ย ดูรวยจัง หรือว่าจูน จะมาทวงเงินแล้วเปล่าวะ คงไม่หรอกมั้ง ขับรถราคาแพงขนาดเนี้ย ผมไม่ทวงเงินแค่นี้หรอกมั้ง เข้าไปทักหน่อยดีกว่าเว้ย จูน
อ้าวบิ๊ก
โห นี่จูนไปทำอะไรมา ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ นี่รถจูนเหรอ
อืมใช่รถเราเอง
โห จูนไปทำอะไรมาชีวิตดีขึ้นขนาดนี้อ่ะ ส่วนเรื่อง ที่เราเคยยืมเงินจูนไปอ่ะเรา
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอก มีเมื่อไหร่ก็ค่อยคืนตอนเนี้ยชีวิตเราไม่ได้เดือดร้อนอะไรอ่ะเราไม่รีบ
ว่าแต่ จูนไปทำอะไรมาเหรอถึงได้ดูดีแล้วก็ดูรวยขึ้นขนาดนี้อ่ะ บอกบิ๊กหน่อยสิ บิ๊กอยากจะมีเงินใช้เหมือนจูนบ้างอ่ะอยากจะรวยๆบ้างจะได้มีเงินมาใช้หนี้จูนไง โห นี่บริษัทจูนเหรอ ทำไมมันใหญ่โตจังเลยอ่ะ
อืมใช่นี่บริษัทเราอะ
เออ จูนไปทำอะไรมาเหรอ ถึง ได้รวยขนาดเนี้ย ชีวิตดีขนาดเนี้ย บอกเรามั้งได้ไหมอ่ะ
เราก็แค่เอาเงินไปลงทุนกับธุรกิจหลายตัว ใช้เงินลงทุนน้อย แต่ได้กำไรเยอะชีวิตเนี่ยเปลี่ยนชั่วข้ามคืนเลยนะ
เออ แล้ว เราต้องทำยังไงอ่ะ
อืม ก็ธุรกิจอะเนาะมันก็ต้องมีการลงทุนน่ะ
แล้ว มันต้องลงทุนเท่าไหร่อ่ะ
อืม แสนหนึ่ง
โห แสนนึงเลยเหรอ
แค่แสนเดียวเอง ลงไป100,000อะแต่ได้กำไรเป็นล้านเลยนะ ชีวิตนี่ เปลี่ยนชั่วข้ามคืนเลย แต่ถ้า บิ๊กอะยังไม่พร้อมอะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าก็มีคนสนใจอีกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราก็ให้คนอื่นไปก่อนแล้วถ้าเมื่อไหร่ที่บิ๊กพร้อมอะก็ค่อยทักเรามาอีกทีหนึ่งก็ได้
เออ เราพร้อมเลยจูน เราพร้อมเลย100,000ใช่ไหม เราโอนให้เลยจูน
โอเค
เลขบัญชีมา
QR code นะ
ได้
นี่แหละทำธุรกิจอะอย่าชักช้าไม่งั้นอะจะพลาดโอกาส เนี่ยพอลงทุนนะพรุ่งเนี้ยชีวิตของบิ๊กอะ ก็จะเปลี่ยนไปเลยแหละ โอเค เงินเข้าละ ตูมตาม เราได้เงินครบแล้วนะ ทั้งต้นทั้งดอกครบ
ขอบใจมากเลยนะจูน
นี่ เธอสองคน รวมหัว หลอกเอาเงินฉันใช่ไหมเนี่ย
หลอกงั้นเหรอวะบิ๊ก พวกเราสองคนน่ะ มาเอาเงินคืนต่างหากล่ะ ใจมากเลยนะบิ๊กเพื่อนรัก
เอ๊ะวันนี้เรากินอะไรกันดีอะ
ได้หมดอ่ะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
จริงเหรอ
อืม
ไปแล้วนะ
โหย มันสวยอย่างงี้วะเนี่ย
พวกเธอเป็นใครอะ ต้องการอะไร
ก็เงินของพวกฉัน 50,000 บาท ที่ฟิล์มคอยยืมเอามาให้เธอใช้ยังไง มันครบกำหนดแล้ว มันต้องคืนภายในสัปดาห์นี้
ฉันว่าพวกเธอน่าจะเข้าใจผิดกันแล้วแหละ
นางชอบมาดักยืมเงินฉันตลอดเลย ชอบตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ ปั้นเรื่องเก่งจะตาย ชอบกินหรูอยู่แพง แล้วเงินเท่าไหร่อ่ะ ถึงจะพอ
อย่างนี้ พวกเราคงต้องร่วมมือกันทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
ใช่
แบบนี้ต้องจัดหนัก คนเหนียวหนี้
สิ้นเดือนแล้ว ต้องจ่ายค่าบัตรเครดิตอีกแล้วเหรอเนี่ย ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกน้ำ ทางธนาคารเรายังไม่ได้รับการชำระหนี้ตามที่คุณได้ผัดผ่อนมาหลายครั้งแล้วนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงเดือนนี้เคลียร์ยอดให้นะคะ
ฟิล์ม
ใครอะ
อ๋อเพื่อนเก่า เดี๋ยวพวกแกไปรอฉันที่ร้านกาแฟอยู่ตรงนู้นก่อนนะ เดี๋ยวฉันตามไป
อืม ไปกันเถอะพี่เน่ง ฟิวหิวน้ำแล้ว เอ้าฟิล์มนั่งก่อนสิ นั่นเพื่อนเก่าเธอเหรอ ทำไมคุยแล้วดูซีเรียสกันทั้งคู่เลยอะ
นั่นน่ะสิ มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
นั่นน่ะ เพื่อนเก่าฉันสมัยเรียน ชื่อน้ำ นางชอบมาดักยืมเงินฉันตลอดเลย บอกว่าไม่พอใช้ หมุนไม่ทัน
อืม ก็น่าสงสารนางเหมือนกันนะ
ก็นางอ่ะชอบตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ ปั้นเรื่องเก่งจะตาย แม่ไม่สบายบ้างล่ะ ค่าเช่าบ้านบ้างล่ะ ค่าน้ำค่าไฟ ทั้งๆที่ฉันอ่ะก็ช่วยไปตั้งหลายครั้งแล้ว
ถ้ามันไม่มากไม่มาย เธอก็ให้ไปเหอะ ตัดความรำคาญ
ใช่ อย่างเธออะขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอก
ฉันอ่ะก็แค่อยากดัดนิสัยนาง ชอบกินหรูอยู่แพง แล้วเงินเท่าไหร่อ่ะถึงจะพอ
ลองโทรหายายฟิล์มหน่อยละกัน โอ๊ยทำไมไม่รับป่ะ ยายฟิล์มรับโทรศัพท์สิ โอ๊ย ไลน์ไปก็ไม่อ่าน ทำไงดีอ่ะ โอ้ยยายฟิล์ม โอ๊ยปวดหัว ฉันจะทำยังไงกับแกดีวะยายฟิล์ม โอ๊ย พวกเธอเป็นใครอ่ะ ต้องการอะไร
เธอรีบไปไหน คุยกันก่อนสิ
เธอจำพวกฉันไม่ได้เหรอ เพื่อนเจ้าหนี้ของเธอไง
เจ้าหนี้ไหน
ก็ฟิล์มไง
อ๋อ ฟิล์มเหรอ แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนอะ
ก็เธอคอยตามตื้อตามขอยืมเงินฟิล์มบ่อยๆ ฟิล์มก็เลยหนีไปไง
ใช่ คงรำคาญ มันก็เลยหายไปเลย
นี่พวกเธอพูดเรื่องอะไรกัน ฉันงงไปหมดแล้วนะ
อย่ามัวพูดมากเลย เรื่องของฟิล์มเธอก็ไปจัดการเอาเอง
ก็เงินของพวกฉัน 50,000 บาท ที่ฟิล์มคอยยืมเอามาให้เธอใช้ยังไง มันครบกำหนดแล้ว มันต้องคืนภายในสัปดาห์นี้
เดี๋ยวก่อนนะ ฉันว่าพวกเธอน่าจะเข้าใจผิดกันแล้วแหละ
หมายความว่าไง
มานี่เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง ฮะ ว่ายังไงนะ ตั้ง50,000เลยเหรอ
เบาๆสิเธอ ฉันเดือดร้อนจริงๆ ไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้ว
เงินเดือนฉันก็แค่20,000ไหนจะค่าผ่อนบ้านผ่อนรถ แล้วไหนเงินที่ฉันจะส่งให้แม่กับน้องใช้อีก ฉันเหลือเดือนละแค่ไม่กี่บาทเองนะ
ก็ตั้งแต่โควิดระบาด ธุรกิจที่ฉันหุ้นทำกับเพื่อนน่ะก็ต้องหาเงินทุนไปเพิ่ม คอยประคับประคองให้มันรอดไปก่อน
แล้วเธอจะให้ฉันช่วยยังไง
เธอไม่เคยกู้เงินที่ไหนเลยไม่ใช่หรอ เครดิตเธอก็น่าจะดี น่าจะกู้เงินได้ตั้งหลายบาท ฉันก็แค่ขอยืมชื่อเธออะไปกู้ เธอไม่ต้องห่วงเลยนะ เรื่องดอกเบี้ยเนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการเอง
มันจะดีเหรอ เรื่องกู้เรื่องเครดิต มันไม่เคยอยู่ในหัวฉันเลยนะ แล้วฉันก็กลัวการเป็นหนี้ด้วย
โถน้ำ แค่เดือนเดียวเอง ถ้าธุรกิจของฉันไม่หาเงินทุนไปเพิ่ม ทุกอย่างที่ฉันหุ้นกับเพื่อนน่ะ ก็จะถูกยึดไปนะ ถ้าอะไรอะไรมันดีขึ้นน่ะ เดี๋ยวฉันน่ะจะรีบคืนเงินเธอเลยนะ
แค่เดือนเดียวนะ
อย่างนี้ก็หมายความว่าฟิล์มต้มเราจนเปื่อยนะสิ
ใช่ เสียเงินยังพอว่ายังต้องมาเสียความรู้สึกอีก
มิน่าล่ะเดี๋ยวนี้ทำตัวห่างเหินติดตามก็ยากยาก
นั่นน่ะสิ ฟิล์มอะนะบอกทั้งเฟซทั้งไลน์ของฉันไปหมดเลย ติดต่ออะไรก็ไม่ได้ ดูอะไรก็ไม่ได้
อย่างนี้ พวกเราคงต้องร่วมมือกันทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
ใช่
แบบนี้ต้องจัดหนัก คนเหนียวหนี้
ฟิล์มหนีไปอยู่ที่นี่เองเหรอ
ใช่ ฉันสืบมาแล้วว่านางอยู่บ้านหลังนี้แหละ
อยู่โคตรหรูกว่าพวกเราอีก ลูกนี่ฉันเลิศ
ใช่ แต่ถ้าเราจะบุกเข้าไป นางคงไม่เปิดประตูให้เราแน่ๆเลย
เดี๋ยวก่อน เรารอสักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกัน
นั่นไง ฟิล์มมาแล้ว ฟิล์ม
อ้าว น้ำ เธอมาที่นี่ได้ไง ไม่เจอกันนานเลยนะ
ฟิล์ม เธอไม่น่าทำกับฉันแบบนี้เลยนะ เพราะเธอคนเดียวเลยอะ ทำให้ฉันเป็นหนี้เครดิตตั้งมากมาย แถมยังหนีหน้าไม่ใช้หนี้ฉันอีก เสียแรงนะที่เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานอะ
ฉันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเธอนั่นแหละ ฉันก็จนปัญญาแล้วเหมือนกัน เพราะว่าพวกเพื่อนฉัน ทั้งฟิลทั้งเหน่ง ก็ต่างชักดาบหนีฉันกันไปตั้งหลายหมื่น ฉันก็กำลังติดตามตัวอยู่นั่นแหละ
เธอไม่ต้องตามหาฉันหรอก ฉันอยู่นี่แล้ว